รายวิชา การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ยุคสร้างสรรค์ ประเภทและตัวอย่างนวัตกรรมการเรียนรู้ ความหมายของ e-learning การเรียนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-learning รูปแบบการเรียนการสอน ซึ่งใช้การถ่ายทอดเนื้อหาผ่านทางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต อินทราเน็ต เอ็กซ์ทราเน็ต หรือทางสัญญาณโทรทัศน์ หรือสัญญาณดาวเทียม และใช้รูปแบบการนำเสนอเนื้อหาสารสนเทศในรูปแบบต่างๆ ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบของการเรียนที่เราคุ้นเคยกันพอสมควร เช่น คอมพิวเตอร์ช่วยสอน การสอนบนเว็บ การเรียนออนไลน์ การเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม หรืออาจอยู่ในลักษณะที่ยังไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายนัก เช่น การเรียนจากวิดีทัศน์ตามอัธยาศัยเป็นต้น ในปัจจุบันเมื่อกล่าวถึง e-learning คนส่วนใหญ่จะหมายเฉพาะถึง การเรียนเนื้อหา หรือสารสนเทศ ซึ่งออกแบบมาสำหรับการสอนหรือการอบรม ซึ่งใช้เทคโนโลยีของเว็บ ในการถ่ายทอดเนื้อหาและเทคโนโลยี ระบบการบริหารจัดการการเรียนรู้ ในการบริหารจัดการการเรียนรู้ของผู้เรียน และงานสอนด้านต่างๆ โดยผู้เรียนที่เรียนจาก e-learning สามารถศึกษาเนื้อหาในลักษณะออนไลน์ นอกจากนี้เนื้อหาสารสนเทศของ e-learning จะถูกนำเสนอโดยอาศัยเทคโนโลยีมัลติมีเดีย และเทคโนโลยีเชิงโต้ตอบ จากความหมายที่คนส่วนใหญ่นิยาม e-learning นั้นจำเป็นต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่า e-learning ไม่ใช่เพียงแต่แค่สอนในลักษณะเดิมๆ และนำเอกสารการสอนมาแปลงให้อยู่ในรูปดิจิทัล และนำไปวางไว้บนเว็บ หรือระบบบริหารจัดการการเรียนรู้เท่านั้น แต่ครอบคลุมถึงกระบวนการในการเรียนการสอน หรือการอบรมที่ใช้เครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นทางการเรียนรู้ สนับสนุนการเรียนรู้ในลักษณะที่ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และการเรียนในลักษณะตลอดชีวิต ซึ่งอาศัยการเปลี่ยนแปลงด้านกระบวนทัศน์ของทั้งกระบวนการในการเรียนการสอนด้วย นอกจากนี้ e-learning ไม่จำเป็นต้องเป็นการเรียนทางไกลเสมอไป คณาจารย์สามารถนำไปใช้ในลักษณะการผสมผสานหรือ blended กับการสอนในชั้นเรียนได้ ลักษณะสำคัญของ e-learning ลักษณะสำคัญของ e-learning ที่ดี ควรจะประกอบไปด้วยลักษณะสำคัญ 4 ประการดังนี้ 1. ทุกเวลาทุกสถานที่ หมายถึง e-learning ควรต้องช่วยในการขยายโอกาสในการเข้าถึงเนื้อหาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้จริง ในที่นี้หมายรวมถึงการที่ผู้เรียนสามารถเรียกดูเนื้อหาตามความสะดวกของผู้เรียน เช่น ผู้เรียนมีการเข้าถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเครือข่ายได้อย่างยืดหยุ่น 2. มัลติมีเดีย หมายถึง e-learning ควรต้องมีการนำเอาการนำเสนอเนื้อหา โดยใช้ประโยชน์จากสื่อผสม เพื่อช่วยในการประมวลผลสารสนเทศของผู้เรียน เพื่อให้เกิดความคงทนในการจดจำและหรือการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น 3. การเชื่อมโยงหรือ non-linear หมายถึง e-learning ควรต้องมีการนำเสนอเนื้อหาในลักษณะที่ไม่เป็นเชิงเส้นตรง กล่าวคือ ผู้เรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาตามความต้องการ โดย e-learning นั้นจะต้องจัดหาการเชื่อมโยงที่ยืดหยุ่นแก่ผู้เรียน 4. การโต้ตอบ หมายถึง e-learning ควรต้องมีการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนโต้ตอบแบบมีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหา หรือกับผู้อื่นได้ กล่าวคือ 1. e-learning ควรต้องมีการออกแบบกิจกรรมเชิงผู้เรียนสามารถโต้ตอบกับเนื้อหา รวมทั้งมีการจัดเตรียมแบบฝึกหัดและแบบทดสอบ ให้ผู้เรียนสามารถตรวจสอบความเข้าใจด้วยตนเอง 2. e-learning ควรต้องมีการจัดหาเครื่องมือในการให้ช่องทาง แก่ผู้เรียนในการติดต่อสื่อสาร เพื่อการปรึกษา อภิปราย ซักถาม แสดงความคิดเห็นกับผู้สอน วิทยากรผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนๆ ร่วมชั้นเรียน โดยในส่วนของการโต้ตอบนี้จะต้องคำนึงถึงการให้ผลป้อนกลับในทันทีต่อเหตุการณ์ ซึ่งอาจหมายถึงการที่ผู้สอนต้องเข้ามาตอบคำถามหรือให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอและทันเหตุการณ์ รวมทั้งการที่ e-learning ควรต้องมีการออกแบบให้มีการทดสอบ การวัดผล และการประเมินผล ซึ่งสามารถให้ผลป้อนกลับโดยทันทีแก่ผู้เรียน ไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะของแบบทดสอบก่อนเรียน หรือแบบทดสอบหลังเรียนก็ตาม องค์ประกอบของ e-learning ประกอบด้วย 1. เนื้อหา หรือ content เนื้อหาเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดของ e-learning คุณภาพของการเรียนการสอนของ e-learning และการที่ผู้เรียนจะบรรลุวัตถุประสงค์ในลักษณะนี้หรือไม่อย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เนื้อหาการเรียน ซึ่งผู้สอนได้จัดหาให้แก่ผู้เรียนนั้น ซึ่งผู้เรียนมีหน้าที่ในการใช้เวลาส่วนใหญ่ศึกษาเนื้อหาด้วยตนเอง เพื่อทำการปรับเปลี่ยนเนื้อหาสารสนเทศที่ผู้สอนเตรียมไว้ให้เกิดเป็นความรู้ โดยผ่านการคิดค้น วิเคราะห์อย่างมีหลักการและเหตุผลได้ด้วยตัวของผู้เรียนเอง คำว่าเนื้อหาในองค์ประกอบแรกของ e-learning นี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะสื่อการสอนและหรือ courseware เท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงส่วนประกอบสำคัญอื่น ๆ ที่ e-learning จำเป็นจะต้องมี เพื่อให้เนื้อหามีความสมบูรณ์ เช่น คำแนะนำการเรียน ประกาศสำคัญต่างๆ ผลป้อนกลับของผู้สอนเป็นต้น 2. ระบบบริหารจัดการการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สำคัญมากเช่นกันสำหรับ e-learning ได้แก่ ระบบบริหารจัดการการเรียนรู้ ซึ่งเป็นเสมือนระบบที่รวบรวมเครื่องมือ ซึ่งออกแบบไว้เพื่อให้สะดวกแก่ผู้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นั่นเอง นอกจากนี้ระบบบริหารจัดการการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ จะจัดหาเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารไว้สำหรับผู้ใช้แบบไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ เว็บบอร์ด หรือแชท บางระบบก็ยังหาองค์ประกอบพิเศษอื่น ๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้อีกมากมาย เช่น การจัดให้ผู้ใช้สามารถเข้าดูคะแนนทดสอบ ดูสถิติการเข้าใช้งานในระบบ การอนุญาตให้ผู้ใช้สร้างตารางการเรียน ปฏิทินการเรียนเป็นต้น 3. โหมดการติดต่อสื่อสาร องค์ประกอบสำคัญของ e-learning ที่ขาดไม่ได้อีกประการหนึ่งก็คือ การจัดให้ผู้เรียนสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้สอน วิทยากร ผู้เชี่ยวชาญอื่น ๆ รวมทั้งผู้เรียนด้วยกันในลักษณะที่หลากหลาย และสะดวกต่อผู้ใช้ กล่าวคือมีเครื่องมือที่จัดหาไว้ให้ผู้เรียนใช้มากกว่าหนึ่งรูปแบบ รวมทั้งเครื่องมือนั้นจะต้องมีความสะดวกในการใช้งานด้วย ข้อดีและข้อจำกัดของ e-learning ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำ e-learning ไปใช้ในการเรียนการสอนมีดังนี้ 1. e-learning จะช่วยให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพราะการถ่ายทอดเนื้อหาผ่านทางมัลติมีเดีย สามารถทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีกว่าการเรียนจากสื่อข้อความเพียงอย่างเดียว หรือจากการสอนภายในห้องเรียนของผู้สอน ซึ่งเน้นการบรรยายในลักษณะของ Chalk and Talk แต่เพียงอย่างเดียวโดยไม่ใช่สื่อใด ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ e-learning ที่ได้รับการออกแบบและผลิตมาอย่างมีระบบ e-learning สามารถช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าในเวลาที่รวดเร็ว นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางได้เป็นอย่างดี เพราะผู้สอนจะสามารถใช้ e-learning ในการจัดการเรียนการสอนที่ลดการบรรยาย และสามารถใช้ e-learning ในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียน เป็นผู้ที่รับผิดชอบในการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเองได้ดียิ่งขึ้น 2. e-learning จะช่วยให้ผู้สอนสามารถตรวจสอบความก้าวหน้า พฤติกรรมการเรียนของผู้เรียนได้อย่างละเอียดตลอดเวลา เนื่องจาก e-learning จะมีการจัดหาเครื่องมือที่สามารถทำให้ผู้สอนติดตามการเรียนของผู้เรียนได้ 3. e-learning จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถควบคุมการเรียนของตนเองได้ เนื่องจากการนำเอาเทคโนโลยีไฮเปอร์มีเดียมาประยุกต์ใช้ ซึ่งมีลักษณะการเชื่อมโยงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของข้อความ ภาพนิ่ง เสียงกราฟิก วิดีโอ ภาพเคลื่อนไหว ที่เกี่ยวเนื่องกันเข้าไว้ในลักษณะที่ไม่เป็นเชิงเส้น 4. e-learning ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามจังหวะของตน เนื่องจากการนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบของไฮเปอร์มีเดีย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถควบคุมการเรียนรู้ของตนในด้านของลำดับการเรียนได้ ตามพื้นฐานความรู้ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน นอกจากนี้ผู้เรียนยังสามารถที่จะทดสอบทักษะตนเองก่อนเรียนได้ทำให้สามารถชี้ชัดจุดอ่อนของตนเอง และเลือกเนื้อหาให้เข้ากับรูปแบบการเรียนของตนเอง เช่น การเลือกเรียนเนื้อหาเฉพาะบางส่วนที่ต้องการทบทวนได้ โดยไม่ต้องเรียนในส่วนที่เข้าใจแล้ว ซึ่งถือว่าผู้เรียนได้รับอิสระในการควบคุมการเรียนของตนเอง จึงทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามจังหวะของตนเอง 5. e-learning ช่วยทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียน ครูผู้สอน และกับเพื่อนๆได้ เนื่องจาก e-learning มีเครื่องมือต่างๆ มากมาย เช่น chat room เว็บบอร์ด อีเมล เป็นต้น ที่เอื้อต่อการโต้ตอบที่หลากหลาย และไม่จำกัดว่าจะต้องอยู่ในสถาบันการศึกษาเดียวกัน นอกจากนั้น e-learning ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี จะเอื้อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับเนื้อหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การออกแบบเนื้อหาในลักษณะเกม หรือการจำลองเป็นต้น ระดับของการนำ e-learning ไปใช้ในการเรียนการสอน การนำ e-learning ไปใช้ในการเรียนการสอนสามารถทำได้ 3 ระดับดังนี้ 1. ใช้ e-learning เป็นสื่อเสริม หมายถึงการนำ e-learning มาใช้ในลักษณะสื่อเสริม กล่าวคือ นอกจากเนื้อหาที่ปรากฏใน e-learning แล้ว ผู้เรียนยังสามารถศึกษาเนื้อหาเดียวกันนี้ในลักษณะอื่น ๆ ได้ 2. ใช้ e-learning เป็นสื่อเติม หมายถึงการนำ e-learning ไปใช้ในลักษณะเพิ่มเติมจากวิธีการสอนในลักษณะอื่น เช่น นอกจากการบรรยายในห้องเรียนแล้ว ผู้สอนยังออกแบบเนื้อหาให้ผู้เรียนเข้าไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมจาก e-learning โดยเนื้อหาที่ผู้เรียนเรียนจาก e-learning ผู้สอนไม่จำเป็นต้องสอนช้าอีก แต่สามารถใช้เวลาในชั้นเรียนในการอธิบายเนื้อหาที่เข้าใจได้ยากค่อนข้างซับซ้อน หรือเป็นคำถามที่มีความเข้าใจผิดบ่อยๆ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เวลาในการทำกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนได้เกิดการคิดวิเคราะห์แทนได้ ในความคิดของผู้เรียนแล้ว ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา เมื่อได้มีการลงทุนในการนำเอา e-learning ไปใช้ในการเรียนการสอน แล้วอย่างน้อยควรตั้งวัตถุประสงค์ในลักษณะของสื่อเติมมากกว่าแค่เพียงเป็นสื่อเสริม เพื่อให้เกิดความคุ้มทุน 3. ใช้ e-learning เป็นสื่อหลัก หมายถึงการนำ e-learning ไปใช้ในลักษณะแทนที่การบรรยายในห้องเรียน ผู้เรียนจะต้องศึกษาเนื้อหาทั้งหมดออนไลน์ และโต้ตอบกับเพื่อน และผู้เรียนอื่น ๆ ในชั้นเรียน ผ่านทางเครื่องมือติดต่อสื่อสารต่าง ๆ ที่ e-learning จัดเตรียมไว้